เอาแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Grakk ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Grakk นะ มาดึงมาหนึ่งทีนะครับป่วนๆไปก่อนนะครับ โอเค ก็เจอเป็นทางด้านซิปด้วยนะเกมนี้สำหรับโรมมิ่งของเขานะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดึงขู่ๆไว้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ Grakk มันก็มีความสามารถการดึงแล้วก็สร้างซีซีให้เพื่อนนะครับ ตัวมันจะมีข้อเสียนิดนึงที่ตรงที่ว่าขาตายนะครับ นี่ไง ดึงว่าวก็ขย่ำพื้นไปหนึ่งทีนะครับ ตัวนี้แค่อาศัยแค่ความแม่นนะครับ แค่นั้นพอเลยนะครับ โอเค มาดูอินเหรอจ้าจะไปไหนจ้าดึงกลับมา เอาดิ ยำมัน โอ้โห มันเด้งเลือดสู้อะ เกินไป อีโกซีฟชิลเหรอ โดนแก๊กคิวไปดิ ก็มากับ skin ใหม่ด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับ กลับก่อนนะครับช็อตนี้นะ มาต่อกันเลยนะครับ ยังไงซิมีใครจะเดินผ่านมาอัพเปล่า รอครับรอ ใจเงียบๆไว้นะครับ นิ่งๆไว้นะ ตอนไหนมันจะมานี่ Grakk จะดึงแล้ว มา รอใช้เทคนิคนี้นะครับ ซูมจอ นี่ไง โอ้โห ไม่โดน พระเจ้า พระเจ้าโคตรจะเฉียด นี่ไง ขย่ำพื้นมาหนึ่งที สวยครับ โอ้โห โคตรจะเฉียดอะ เกือบแห้ง แวน มาต่อกันเลยครับ โอ้ไม่ได้แวนด้วยนะ ยังไงนี่ โดด โอ้โห โดนอันติ เอามันดีซาต้า บินไม่ติด บินไม่ติด ซาต้าบินไม่ติดนะจ๊ะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ยังไงนี่ รอครับรอจังหวะนะครับ Grakk เล่นดักพุ่มก็น่าจะดีนะ นี่ดึงมาขย้ำหนึ่งที ก็ดักพุ่มนะครับเขาจะได้จับทางเราไม่ถูกนะเขาจะได้กลัวเราด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนไอ้แวน คิดว่าโดนปะ คิดว่าโดนปะเอ้าโดนอย่างนี้ก็ตายดิครับ สวยๆนะครับ จะไปไหนครับกินเข้าบ้านไปแล้วเสียนติ รอจังหวะนี้หนึ่งโอ้โหไม่โดน เดี๋ยวเกินไปละ เลือดเราก็ค่อนข้างโลนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราเอามาเป็นทางด้าน Elite Cycle นะครับ พลังแฝงตายเกิดนะครับเป็นพลังแฝงที่แบบกดใช้2รอบนะ ต่อเกมนะครับ ก็ถึงช่วง12นาทีมันก็จะหายไปนะครับ ยังไงอาดูอินยังไง วิ่งแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งดู จูดจูด นี่ไง ยังไงยังไงยังไงสู้ไม่ได้หรอกออกมาเถอะเพื่อน damage ไม่มีพอที่จะ burst มันนะครับ แถมมันเด้งเลือดได้ด้วยนะแต่เป็นตีเป็น true damage ด้วยนะครับ skill 2เขานะ โอ้ยโป๊กเราหรอ ขอดึงโอ้โห ดึงไม่โดนซาต้าบิน ซิปไม่อมด้วยซิปไม่อมเพื่อนเอ้า ตายคู่ปะเนี่ย เอา flicker โยกนี่ไง เอาดิ เอาดิ มาดิกดล้างดึงโอ้โหไม่ตาย damage ไม่พอ เฮ้ยอดูอินมาดูจุดๆโอ้โหโดน execute กด delete cycle มาแล้วจ้า โอ้ยเราเสียเลนล่างไปเลย เจ้านะเจ้า ยังไงนี่ มันไปไหนแล้วอ่ะแวน บางอาจมาดันป้อมเรา โอ้วิ่งเข้าบ้านเลยว่า โดนแน่บอกเลยโดนแน่ โดนสกรรมแน่นี่ไง ยิงเอาหน่อย โอ้โหอย่าตายแวนนะสวย ใจเอ๋ซิปเดินเข้ามาอย่างนี้
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเคลียร์ wave ล่างให้แล้วกันถ้าไม่มีใครเคลียร์นะโอ้ย ซิป เดี๋ยวเราก็เคลียร์ไปก่อนนะครับรอเดินเคลียร์ไปก่อนเดินเช็คไปก่อน ได้ปะ อาดูอินเนี่ยตัวเดียวเองสวย ไม่มีใครมาเคลียร์กลางเลย เรารับกลางให้เพื่อนไปก่อนนะครับ มันมาแล้วว่า ไอ้10ตัวนี้มันห้าว มันอม creep เข้าบ้านด้วย อมไปทำไม creep เราดันบ้านไหนนะ The Fat The Flash ดักครับดัก จังหวะนี้ โอ้โห ดึงโคตรจะว้าว เริ่มว้าวแล้วผมตอนนี้เริ่มดึงลมแล้ว มาเคลียร์กลางหน่อยสิ โอ้โห เราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ ปล่อยเลยเลนกลางไม่มีใครมาเคลียร์ แก๊งเพื่อนดีกว่านะ เฮ้ยใครนะอยู่ในพุ่มอ่ะ เฮ้ย ยังไง จะไปไหน ดึงกลับมา ดูจวบจวบ ไม่มีใครตี ชิมหาย คาเฟนี่กำลังวิ่งมา ยังไงสิ อยากดึงอ่ะ โอ้ย ไม่มั่นใจในการดึงเลยนะครับ กดล้างให้เพื่อนมาก่อนนะ ดึงมา โอ้โห ไม่โดน โอ้ย หลังเต็มเลย โคตรจะเยอะ เอาดิ ได้ปะ ไม่มีดึงอ่ะ เสียดาย ถ้ามีดึงตายไปนานแล้ว กลัวดึงไม่โดนเลย ดึงไป โอ้โห ไม่โดน พระเจ้า เรากลับไปรีก่อนนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ แอบด้อมๆมองๆไปก่อนนะครับ ดักจับคนหลุดนะ มันอมคีบ มันอมคีบรอนะครับ มันต้องเดินผ่านมานี่แหละซิป เอา The Flash ดึง The Flash ยังไง เอาใครก่อน เอาใครก่อน The Flash โอ้โห มันอมไปแล้วอ่ะ มันไปแล้ว ไม่มั่นใจในการดึงเท่าไหร่นะครับ ผมก็ดึงไม่ค่อยแม่นนะ ดึงใครล่ะ ดึงนี่แล้วกัน ดูจวบจวบโอ้โห มันล้าง มันยกแล้วมันล้าง ยังไง โดนต่อย อ้าว ตายดิ กำลังไปช่วยเพื่อน ยื้อไว้นิดนึง อย่าเพิ่งตายนะ ฉันกำลังไป โอ้โห โอ้โห เกิน เกิน ดึงกลับมา เกิน เกิน ขอคิวหน่อยแล้วกัน มาดีได้กันเวชินกลางแล้วสวย ได้หมดทุกตัวเลย เหลือแวนตัวเดียว เดินตามไม่ทันแน่เลย มันวิ่งไวนะครับ มันวิ่งไวกว่าเรา เราแบบอ้วนเกินไป เราตุ้งติ้ง เราดูตุ้งติ้งเกินไปอ่ะ โอ้ ฉันรับไม่ได้ มาเคลียร์กลางหน่อย เพื่อน เร็วๆ เร็วๆ เอาโจมตีป้อมกลาง local ตี แก๊กตีป้อม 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 สวย เดี๋ยวรอนะครับ รอ ดักจับผู้ร้าย แต่เราจะเอาบัฟนะครับ ไม่ให้ฟาร์ม เอาบัฟไปก่อน ไม่ให้ฟาร์ม อะไร ยังจะฝืนฟาร์ม เราก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ตัวเรามันไม่อะไรขนาดนั้น ยังไง ยังไงสิ ไปไหน รอครับ ดัก ดัก ดักจับ โอ้ ไม่โดน จะเดินมาก็ไม่เดินนะ ไอ้นี่ เหมือนรู้อะครับ เหมือนรู้ สวย เหมือนรู้ว่า skill เราจะออกทางไหน มาดิ จังหวะนี้ ไม่โดน ทอไป เนี่ย ดูดแบบนี้เลยแล้วกัน โอ้ มันสวนเลยปะ มันมี X skill อะ ช่วยด้วย มันมี X skill ดึงมา ย่ำกระหม่อม สวย flicker โยก กลับไปกันบ้านแป๊บ ไอ้พวกนี้ก็ดันบ้านซะสูงเลย ไอ้ซิปกับแวนครับ เอามา combo กัน มันก็ตึงเกินไปเนาะ ไม่มีครับ ดึงเช็คแล้วไม่มี เราก็เดินต่อนะครับ ได้ทอยมาแล้วก็จะรับ damage พวกนี้ไหวอยู่ว่าแบบฝั่งเขา damage เวท5ตัวเลยนะ อาดูอินมันก็เวทนะครับ โคตรจะเวทอะ damage เวทเยอะเกิน ยังไง ดึงมาตาย บอกเลย ไม่ต้องดูดตายก่อน คิวเลนแรงมาก จะไปไหน กดล้างให้เพื่อน ไม่น่ารอดนะ 2ตัวนี้ นี่ไง ดึงดักแตกไปดิ ตายหมดเลย จบได้ปะเนี่ย carry เราตายนะครับ แต่เราก็ยังสามารถขึ้นบ้านต่อได้เนาะ แต่ไอ้นี่มันฝืนจะกันบ้านเดี๋ยวก็ดึงมาฆ่าซะหรอก มาดิ เอาป่ะ โอ้โห มันโดดใส่หรือวะ ยังไง ซาต้า บิน บินโชว์ เอา บินออก นึกว่าจะบินเข้า นี่ มาหน่อยเพื่อน ดึงไม่โดน โอ้โห พระเจ้า นี่ไงเหยียบ พยายามเหยียบป่วนไปนะครับ มา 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 อาดูอินมันอยู่ตรงนี้อ่ะ ดึงบัฟ นี่ไง ได้อาดูอิน ดูดจวบจวบ ดูดไม่โดน ชิมหายแล้ว แย่แล้ว โอ้โห กำลังไปนะเพื่อน อย่าเพิ่งตายนะ ฉันกำลังเดินไป รู้สึกว่ามันจะไกลจากเรามากเลย คิวเลนเดินด้อมๆมองๆ แต่คลิปล่างก็โดนดัน ถอยมาก่อนนะเพื่อน เราเคลียร์ล่างก่อน ดูจวบจวบ เหยียบไป ตี นี่เหยียบไป สวย พยายามเคลียร์คลิปนะครับ ถึงจะเคลียร์ช้า แต่รู้สึกว่ามันช้าเกิน ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ ตอนนี้ กำลังไปนะเพื่อน ใจเย็นๆ เก็บได้3ตัว ถือว่าสวยนะเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ยังไง ตีบ้านหน่อยสิ อุตส่าห์เดินโซนให้ขนาดนี้แล้ว ตีบ้านหน่อย กดล้างสวน ตีบ้านหน่อย ดาร์คเข้ามาละ สวยครับ ก็น่าจะจบแล้วนะเกมนี้ ถ้าดาร์คเข้าบ้านก็คือจบเลย ดึงจวบ โอ้โห ไม่โดน ตีบ้านเพื่อน ตีบ้าน เร็วๆๆๆ เอาคนก่อนก็ได้นะ อยากได้คน หนาว ดูทำไมเนี่ย อันตีลั่น ดึง จวบ ตาย เอาดิ สวย ตีบ้าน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  ตีบ้านดิตีบ้านดิ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะ เกมนี้คิวเลนก็ได้ MVP นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน